คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะวันนี้ต้องมีแนวทางหวยฮานอยนะคะรวมสามนอยนะคะเพื่อนๆงวดประจำวันที่สิบเดือนเมษายนมาฝากเนาะสามตัวเน้นๆนะคะเพื่อนๆแต่ก่อนอื่นเรามาดูผลของวันที่เก้ากันก่อนเนาะเพื่อนๆคะพิเศษค่ะออกศูนย์หกศูนย์ค่ะเพื่อนๆเสียดายมากเลยนะคะต้องให้ที่ศูนย์หกสองค่ะ พลาดไปแต้มเดียวนะคะเพื่อนๆเสียดายจริงๆเลยค่ะตามกันต่อของวันนี้นะคะเพื่อนๆวันที่สิบเนาะต้องมีมาฝากสิบชุดนะคะเพื่อนๆมาเริ่มดูชุดแรกกันเลยนะคะ ศูนย์ศูนย์เก้านะคะ ศูนย์ห้าศูนย์ หนึ่งสี่แปด สองศูนย์แปด สามแปดหนึ่ง สี่สี่เจ็ด หกสี่หนึ่ง เจ็ดห้าเก้า เจ็ดแปดหนึ่ง เก้าสามเจ็ดนะคะเพื่อนๆต้องมีมาฝากสิบชุดนะคะท่านไหนชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะท่านไหนชอบก็ตามนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนาะต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ทุกคลิปนะคะ อย่าลืมตัวกลับนะคะเพื่อนๆ วันนี้เลขหามยังจะมาอีกหรือเปล่าคะเบิ้ลเนาะเบิ้ลกับหามเนาะต้องให้เป็นศูนย์ห้าศูนย์นะคะเพื่อนๆถ้าท่านไหนชอบก็ตามนะคะหรือว่าจะตามตัวเดิมเจ็ดศูนย์เจ็ดก็ได้เนาะเจ็ดศูนย์เจ็ดก็สวยนะคะเพื่อน อันนี้ก็สวยนะคะศูนย์ศูนย์เก้าเนาะท่านไหนชอบก็ตามนะคะเพื่อนๆกลับแค่สามประตูเนาะแล้วก็เพื่อนๆคะคลิปนี้นะคะต้องจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะเพื่อนๆคะต้องขอให้ทุกคนนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ห่างไกลโรคร้ายนะคะเพื่อนๆต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย